ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทดสอบเสียงกีตาร์นะครับผม วันนี้ครับผมอยู่กับกีตาร์ Fender นะครับแต่เป็น Fender Fake ก็คือเป็นงานที่ทำจากจีนนะครับก็คือการทำรูปแบบรูปทรงคล้ายกับ Fender จริงแต่เกรดและคุณภาพต่างกันฮะและราคาก็ต่างกันหลายเท่าตัวนะครับผม ครับก่อนอื่นเรามาเช็คสเปคกันก่อนเลยตัวนี้ครับ body เป็นมอฮอกกานีนะครับ มอฮอกกานีนะครับแปะด้วยเมเปิลนะครับทำเป็น F hole ก็คือตัวนี้จะเป็นทรง Tele custom พวกหรือพวก Tele thinline ฮะจะมี F hole ตรงนี้ครับน้ำหนักก็ เบากว่า Tele ทั่วไปนิดนึงครับ ครับผม คอครับตัวนี้คอเป็นเมเปิลนะครับ คอเมเปิล ทาสีออกทำสีออกเหลืองๆหน่อย มี skunk นะครับผม โดยรวมงานคอครับก็ถือว่าคุ้มราคาครับ fret ก็เป็น medium jumbo นะครับ ทำโลโก้ Fender ไว้นะครับผม สีตัวนี้เป็นสีน้ำเงินกากเพชรครับคือเจ้าของเดิมเขาพ่นสีมาเป็นแบบนี้นะครับ pickguard ก็เป็นคล้ายๆทรง Tele custom นะครับ นี้โมเป็น pickup single coil นะครับเพราะปกติน่าจะเป็น lifted pickup แต่ว่าเขาเปลี่ยนก็มีการเจาะนิดหน่อยก็เนียนอยู่ครับผม ครับสเปคก็สเปคปิกอัพก็เป็น1ทำ single coil neck กับ single coil ตัว bridge นะครับ selector 3ทางปุ่ม1 volume 1 โทนนะครับผม ครับเราจะเริ่มกันเลยดีกว่า เอฟเฟกที่ผมใช้นะครับเป็นเอฟเฟก Zoom G1 XON นะครับแล้วก็ Amp Fender Studio Drive นะครับ ครับผมจะเริ่มเสียงแรกครับผมจะเริ่มเป็นเสียง bypass นะครับก็คือต่อตรงครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเสียง ต่อไปก็จะเป็นเสียงแรกครับเป็นผมเป็นเอฟเฟกต์หัวแอมครับจำลองแอม Fender แล้วก็บวก reverb ครับผมก็มาดูด้วยเสียงว่าจะเป็นยังไงนะครับผมใช้ปิกอัพตัว neck นะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเสร็จผมลองเปลี่ยนปิกอัพตัว bridge บ้างครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงคอรัสครับ คอรัสก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์คอรัสมานะครับ โดยใช้ preamp เหมือนเมื่อกี้เลยครับผม โอเคนะครับ อันนี้ใช้ neck คลิกเรียบไปผสมเลยแล้วกันนะครับ ครับผมก็ ครับจบแล้วครับสับเสียง clean ที่เป็นภาค preamp แล้วก็เป็นคอรัสต่อไปเรามาลงเสียงแตกกันเลยนะครับ เสียงแตกก็ มาดูครับผมจำลองเสียง distortion ของ Boss ไว้นะครับ DS1 นะครับ ลองดูนะครับ ครับก็เสียงแตกประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงแตกเบาๆเป็น overdrive กันหน่อยครับผม ก็ค่อนข้างมีความทแวงและความเด้งนิดๆนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อย สันทัดกับกีตาร์ single coil เท่าไหร่ จะเป็นเด็ดเก็บไปทำครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้สำหรับเรื่องเสียงแตก ค่อนข้างโอเคครับ อีกเสียงหนึ่งผมจะลองเป็น เสียงแตกแอมครับเป็นของ Marshall นะครับ ก็ลองดูครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับภาคเสียงแตก ต่อไปจะลอง เล่นเป็นลูกเล่นของเอฟเฟกต์ตัวนี้บ้างครับ จะเป็นลูกเล่น ผมใช้เป็นฟังก์ชัน loop นะครับผม ดูนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเสียง จริงๆก็ อยากจะทำคลิปนานนะครับ แต่ว่ามีเวลาจำกัดนะครับ ถ้าสำหรับตัวนี้ครับก็ฝากด้วยครับว่าใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยครับผม ผมว่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาที่ขายก็ไม่แพงครับ 4,000 บาทครับ พร้อมส่ง ครับ สนใจก็แอดเฟซมาคุยได้ครับ รายละเอียดรูปทุกอย่างยินดีให้ครับผม ครับฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ